สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนเลยนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมการตลาดดิจิทัลนะครับ อ่า SWOT นะครับ คือเทคนิคอย่างหนึ่งที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เพื่อนำผลที่ได้ในการ รูปแบบของจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และภัยคุกคามนะครับ หรืออุปสรรคนั่นเอง มากำหนดเป็นกลยุทธ์ในการวางแผนและพัฒนานะครับ อ่าธุรกิจโดยทั่วไปนะครับในยุคนี้ค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการลงมือปฏิบัติมากกว่านะครับ อย่างเช่น การยิงแอด โฆษณา Facebook การทำเว็บ และการเปิดเพจนะครับ ขายของ แต่ในทางกลับกันนะครับ SWOT คือเครื่องมือในการพัฒนากลยุทธ์เพื่อเอาไป ลงมือปฏิบัตินั่นเองนะครับ SWOT จะช่วยให้ธุรกิจของเรานะครับ ที่มีการทำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ และสามารถตัดสินใจถึงองค์ประกอบทั้ง สี่ อย่างนะครับ ในการ ทำรูปแบบการวิเคราะห์อย่างมีหลักการ เมื่อสามารถวางกลยุทธ์ได้อย่างมีหลักการแล้วนะครับ การดำเนินกิจการทางธุรกิจก็สามารถ ประสบผลสำเร็จได้ดีกว่า เห็นมุมมองในเรื่องของการวิเคราะห์ กลยุทธ์และมันยังทำให้นะครับ เราแน่ใจได้ว่าธุรกิจจะไม่ไปตกอยู่ในมุมมืดนะครับ ของจุดอ่อนและอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างการทำธุรกิจนั่นเองครับ Digital Marketing นะครับ สามารถนำ SWOT Analysis ไปประยุกต์ใช้และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้มันก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจเพื่อช่วยให้เข้าใจว่าจุดยืนของธุรกิจมีความแตกต่างรวมถึงโอกาสในอุตสาหกรรมที่คุณกำลังเป็นอยู่นะครับ จุดเด่นและโอกาสนะครับ คือปัจจัยทางด้านบวกสำหรับธุรกิจในขณะที่จุดอ่อนและอุปสรรคคือปัจจัยด้านลบนะครับ ด้วยคำศัพท์และความหมายในตัวของมันนะครับ ก็สามารถอธิบายได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ และ แต่ในการนำมาวิเคราะห์จำเป็นจะต้องมีการรวบรวมปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับ ประกอบการพิจารณาโดยดูทั้งปัจจัยที่เกิดขึ้นภายใน และก็ปัจจัยภายนอกนะครับ ที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ที่เกิดขึ้นในธุรกิจ อ่า ห้าขั้นตอนนะครับ SWOT นะครับ จะสามารถนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพในการทำการตลาดออนไลน์ หรือ Digital Marketing นะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือการวิเคราะห์หาจุดแข็งของธุรกิจ นะครับ ธุรกิจหรือกิจการของเรานะครับ ดีกว่าคนอื่นอย่างไรนะครับ อะไรคือข้อได้เปรียบทางธุรกิจที่สามารถนำมาต่อยอดได้ นะครับ อะไรคือคุณภาพหรือแหล่งวัตถุดิบราคาถูกที่ แต่ละคนไม่มีหรือว่ากิจการอื่นไม่มีนะครับ ปัจจัยไหนที่เป็นผลให้เกิดการปิดการขายได้นะครับ อะไรคือคู่แข่งของเรา นั่นคือจุดแข็งของธุรกิจของเรานั่นเอง อะไรคือจุดขายที่แตกต่างจากธุรกิจของเรานะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์จุดแข็งนั่นเอง ต่อไปการวิเคราะห์หาจุดอ่อนของธุรกิจ หนึ่งนะครับ อะไรคือกระบวนการภายในที่ต้องได้รับการปรับปรุง อะไรคือลูกค้าของคุณนะครับ แนะนำว่าคุณควรปรับนะครับ อะไรคือปัจจัยที่ส่งผลให้ยอดขายตกนะครับ อะไรคือคู่แข่งของเราที่มองว่านั่นเป็นจุดอ่อนของธุรกิจ อะไรคือกิจกรรมที่ธุรกิจของเรานะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ อ่า สาม หาโอกาสนะครับทางธุรกิจ มีกระแสที่น่าสนใจที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเรานะครับ อยู่ในตอนนี้นะครับ มีโอกาสดีๆอะไรบ้างนะครับ ที่กำลังรอธุรกิจอยู่ภายภาคหน้านั่นเอง อ่า ต่อไปเป็นการหาอุปสรรคหรือภัยคุกคามที่อาจส่งผลให้ธุรกิจของเรานะครับ ไม่เป็นไปตามการดำเนินงานหรือแผนที่วางไว้นะครับ คือกำแพงที่กั้นขวางธุรกิจของเรา มีกฎหมายหรือเงื่อนไขทางภาครัฐนะครับ ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เกิดสินค้านะครับ ล้นหรือล้าสมัย คู่แข่งนะครับของเรากำลังทำได้ดีกว่าในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือไม่นะครับ กระแสของเงินสดนะครับ ก็คือเปรียบเปรียบเทียบได้ว่านะครับ การจับจ่ายใช้สอยนะครับ การจะใช้เงินสดนะครับในทุกวันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปในการใช้นะครับ การตลาดออนไลน์ หรือว่าการธุรกรรมออนไลน์นั่นเอง อ่า ห้า การพัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์นะครับ อ่า เราจะมีวิธีการใดนะครับ ที่จะพัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์ของเราได้บ้างนะครับ อ่า วันนี้อาจารย์ก็มีเรื่องที่จะมานำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ